ค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังลำดวนนะคะ วันนี้เจอกันยามค่ำนะคะ หลังฝนตกค่ะ วันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ออเดอร์ผลไม้หวานๆนะคะ จากนะคะ หลวงปู่ดูพรหมปัญโยนะคะ สาธุบุญนะคะ กับ หลวงปู่ดูพรหมปัญโยนะคะ ที่ท่านได้เมตตานะคะ ให้ครอบครัวพังลำดวนนะคะ ได้พึ่งใบบุญบารมีนะคะกราบขอบพระคุณคุณพ่อวัดนะคะ เป็นอย่างสูงนะคะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สิบสองตะกร้าแม่ควานจัดเสิร์ฟให้ลำดวนเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหก เจ็ดแปด เก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองค่ะ นี่ก็เป็นตอนค่ำแล้วนะคะ ฝนตกเพิ่งหยุดไปนะคะ ตรงนี้ก็ ตกมา สองวันติดแล้วนะคะ ก็แลจะมาอีกแล้วนะคะ แลจะไม่หยุดนะคะ ฝนชอบมาตอนค่ำๆเนาะค่ะ ที่พัทยานะคะ ช่วงนี้นะคะ ตกไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ วันนี้ก็ ยังมืดอยู่เลยนะคะ ตั้งเขามาอีกแล้วนะคะ เพิ่งจะหยุดไปนะคะ แซ่บไหมดวน อร่อยไหม แซ่บแท้ๆนะคะ เพราะว่าผัดไปหูแล้วนะคะ อารมณ์ดีนะคะ เจออ้อยหวานๆเข้าไปนะคะ ของโปรดของชอบเลยนะคะ บรรยากาศวันนี้ก็จะมืดๆหน่อยนะคะ เพราะว่า ค่ำมากแล้วนะคะ ความลีลาของนางนะคะ บรรยากาศตอนนี้ก็เป็น ก็เริ่มมืด มืดจะสนิทแล้วนะคะ จะมืดสนิทแล้วนะคะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ ที่นอนของลำดวนนะคะ นี่ต้นตะขบที่เรานั่งไลฟ์กันนะคะ ทางนู้นก็เป็นหมู่บ้านนะคะ บรรยากาศตอนนี้ก็แทบจะมองไม่เห็นอะไรแล้วนะคะ มืดตึ๊บเลยนะคะ ค่ะ ก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ และสาธุบุญนะคะ กับท่านหลวงปู่ดูพรหมปัญโยนะคะ ที่ท่านได้เมตตานะคะ ให้กับครอบครัวพังลำดวนตลอดมานะคะ ขอบคุณในความรักความเอ็นดูนะคะ ความเมตตานะคะ ที่มีต่อพังลำดวนนะคะ ให้นางได้ทานผลไม้หวานๆนะคะ เติมพลังให้ลำดวนได้อิ่มท้องนะคะ คุณพ่อจ๋าคุณแม่จ๋า ท่านใดที่ท่านได้เมตตานะคะ ครอบครัวพังลำดวนก็ขอให้ท่านนะคะ ได้พบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองทุกๆท่านนะคะ รถบรรทุกก็อยากดูผลไม้ก็อยากกิน <laughs> คำใหญ่ไปเป้าดูว่า เคี้ยวให้หมดก่อนในปากนะ ฝากฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งนะคะ รับชมคลิปเป็นกำลังใจให้พังลำดวนด้วยนะคะ